วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลการแข่งโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสองตรงนะครับ และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท แปดแปดแปด ฮอต แปดสามตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท แปดแปดแปด ฮอต เลยครับเจ้าถิ่นทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเหลือเกินด้วยการเดินหน้าคว้าชัยชนะทุกรายการ สิบ นัดติดต่อกัน ล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพในนัดล่าสุด และทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถิติ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และยังไม่แพ้ใครเลยถือว่าพร้อมท้าชนทุกทีมเหลือเกินในเวลานี้นะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ต้องรอเช็คสภาพความฟิตของนาธานอาเก้แค่เพียงรายเดียวเท่านั้นโดยแกนหลักที่เหลือต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียงและไม่มีใครติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับเกมนี้ทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของทีมคาดว่าจะส่งกองหลังอย่างคายวอลเกอร์ลูเบน ดิอาส มานูเอล อาคานจี และจอห์นสโตน ลงมาผนึกเกมรับเป็นแกนหลักให้กับทีมนะครับส่วนกองกลางใช้งานโรดิโก ลียาดมาเลส เควินเดอบอย และอิลคายกุนเดอกันคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางส่วนกองหน้าใช้งานแจ็คกิลิตและเออร์ลิงฮาแลนด์ลงมาถล่มตะข่ายคู่แข่งตามเคยส่วนทางด้านทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเหมือนเครื่องช็อตไปดื้อๆหลังจากเกมล่าสุดทำได้แค่เสมอกับทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันสามประตูสามซึ่งเกมนี้เกือบพ่ายแพ้ซะด้วยซ้ำนะครับดีที่กู้สถานการณ์ตีเสมอได้แบบหืดจับทำให้สถิติห้านัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะสองเสมอสามซึ่งต้องเค้นฟอร์มเก่งให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นจะโดนคู่แข่งไล่จี้กดดันในการชิงอันดับหนึ่งได้ไม่ยากเลยนะครับความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับจะไม่มีทาเคโร โทมิยาสุวิลเลียมซาลิบาโมฮัมเหม็ดเอลนินี่ที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่อีกทั้งยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของกาดิซาก้าว่าจะลงได้ในเกมนี้หรือไม่นะครับส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดผู้เล่นตัวหลักสามารถลงเล่นตามตำแหน่งได้อย่างพร้อมเพรียงกันเลยนะครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมจะส่งเบนไวท์ล็อบโฮดิ้งกาเบรียลมากันเยสและโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกลงมาเป็นแกนหลักในแดนหลังให้กับทีมส่วนกองกลางใช้งานมาตินโอเดกาดโทมัสปาเตเรนโดทัสซาและบูโกโยซาก้าคอยปั้นเกมในแดนกลางเพื่อสร้างสรรค์เกมลุกให้กับทีมส่วนกองหน้าใช้งานกาเบรียลมาติเนลลี่และกาเบรียลเซซุสคอยล่าตะข่ายคู่แข่งในเกมนี้นะครับกระบวนวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นทัพเรือใบสีฟ้าในเวลานี้บอกเลยว่าฟอร์มทรงอานุภาพรุนแรงเหลือร้ายไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบเอ็ด นัดติดต่อกันและเสมอแค่เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับอีกทั้งผู้เล่นยังมีความฮึกเหิมและมีความมั่นใจงานนี้คงเล่นในแบบฉบับของตัวเองน่าจะเปิดเกมบุกจากทุกทิศทุกทางและมาวัดจังหวะสุดท้ายในการจบ score ได้เฉียบขาดแค่ไหนอีกด้วยนะครับทางด้านทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเหมือนเครื่องรวนไปเฉยๆเลยครับหลังจากเสมอมาสามเกมติดและเกือบแพ้ทีมบ๊วยของตารางอีกต่างหากงานนี้ทีมต้องมาเจอทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินนะครับหากเล่นกันแบบไม่ระวังหรือประมาทกันเกินไปมีสิทธิ์โดนคู่แข่งจัดการได้ไม่ยากเลยนะครับหากเปรียบเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มดีเหลือเกิน ทั้งตัวหลักทั้งตัวสำรอง สามารถทดแทนกันได้อย่างลงตัวและอันตรายกันทุกตำแหน่ง งานนี้เป็นการวัดฝีมือของกึ๋นผู้จัดการทีมล้วนๆ ว่าจะปรับทัพได้ดีแค่ไหน ซึ่งดูทรงแล้วศิษย์อย่างอาร์เตต้าไม่น่าจะล้างครูอย่างเป๊ปได้นะครับปืนใหญ่คงพ่ายไม่น่ารอดแน่นอน และผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอาชนะอาร์เซนอลด้วย score สองประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับบิ๊กแมตช์คู่นี้ยังไงใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับ